สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Ford by GT กอล์ฟ ตะวันนะครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ เป็นการรีวิวในเรื่องของตัวรถนะครับ Next Generation วันนี้เป็นตัว Sport Gear Auto นะครับ ราคา เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท มีการตกแต่งนะครับ เพิ่มเติมนะ เดี๋ยวจะพาดูในเรื่องของการตกแต่ง แต่ก่อนพาดูนะครับ ก็แนะนำลูกค้าทุกคนเกี่ยวกับกำลังเครื่องยนต์และห้องเครื่องในตัว NEXTGEN ของปีนี้นะครับ ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปแล้วก็แตกต่างยังไงครับ ที่เปิดฝากระโปรงนะครับ ก็อยู่ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ในปีนี้นะ สองพันยี่สิบสอง นะ เราก็ดึงขึ้นมาได้เลย แล้วฝากระโปรงก็มีจุดให้ถ่ายแบบนี้นะครับ จะมีสีเหลืองอยู่ ลูกค้าก็มองไป พี่ก็มองไป แล้วก็ดันมาทางซ้าย แล้วก็ยกรถขึ้น นะฮะ ในปีนี้ที่เปลี่ยนอย่างแรกเลยนะครับ ก็เป็นตัวของที่ค้ำนะครับ ปีที่แล้วเป็นโช้คนะ ตัวนี้เป็นตัวแบบฝาค้ำนั่นเอง แล้วก็ในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการดีไซน์แล้วก็เทคโนโลยีนะครับตัวนี้สปอร์ตใช้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ เริ่มที่ หนึ่งพันเก้าร้อย รอบถึง สองพันสามร้อย รอบนั่นเอง ที่เปลี่ยนถ้ามองหน้าเครื่องเลยเนี่ย จะเห็นว่าพัดลมหน้าเครื่องไม่มีแล้วนะครับ ใช้เป็นพัดลมหม้อน้ำไฟฟ้าแทนนะครับ ใช้ตัวรีเลย์ในการควบคุมเรื่องของตัวพัดลมนะครับ จับอุณหภูมิระบายความร้อนต่างๆด้วยไฟฟ้าทั้งหมดเลย ได้ข้อดีมานะครับ ก็คือเครื่องยนต์เบาขึ้น ขับง่ายขึ้นนะครับ เรื่องของการประหยัดน้ำมันโหลดต่างๆมันน้อยลงนะ งั้นเครื่องยนต์ก็ทำงานได้ดีมากขึ้นกว่าตัวเจนที่แล้วนะครับ การตอบสนองดีขึ้นนั่นเอง แล้วก็ในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับ ก็ไม่ต้องมีเรื่องของการ warm down นะ ขับไกลๆนะครับ ถึงเวลาปุ๊บก็ดับรถดับเครื่องได้เลย ตัวพัดลมไฟฟ้าก็จะทำงานให้อัตโนมัตินะครับ ในการ warm down ตัวเครื่องยนต์นั่นเอง ไม่ต้องสตาร์ทรถทิ้งไว้ก็ช่วยประหยัดน้ำมัน แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายด้วย แล้วก็จุดในการย้ายของตัวของเหลวนะครับ มีการย้ายที่ปัดน้ำฝนมาไว้ด้านบนนะ ตัวนี้นะครับ สังเกตง่ายขึ้น เติมง่ายขึ้นนะ ไม่หกเลอะเทอะนะครับ แล้วก็จุดหม้อน้ำจุดน้ำมันเบรกต่างๆ ก็รวมมาไว้จุดเดียวเลย จะออกต่างจังหวัดเปิดฝากระโปรงมองฝั่งซ้ายนะครับ สังเกตง่ายๆ ไม่ต่ำมิลนะครับ ไม่เกินแม็กหรือจุด mark สีฟ้าที่มาจากโรงงานนั่นเอง นี่คือการสังเกตน้ำน้ำยานะครับ ผู้หญิงก็สามารถที่จะสังเกตเบื้องต้นได้ก่อนขับขี่เดินทางไกลนะ มาที่ตัวแบตเตอรี่ครับ ปีนี้ Ford นะครับ รถที่เป็นเกียร์ออโต้ ทั้งหมดเลยตั้งแต่ เอ็กซ์ แอล ที เลยนะครับ เกียร์ออโต้ Ford จะใช้แบตเตอรี่ที่เป็น เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่เข้ามานะครับ แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เนี่ย ตัวนี้ใช้ของยี่ห้อ FoMoCo เนาะ เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่คือแบตเตอรี่ที่ใช้ในรถไฟฟ้านะครับ รถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าการจ่ายไฟต่างๆของ เอ จี เอ็ม เนี่ย จ่ายไฟได้ดี ได้นิ่ง ได้เสถียรมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการซีลปิดต่างๆเนี่ยแบตตัวนี้สามารถที่จะคว่ำกับหัวได้เลย โดยที่น้ำกลั่นต่างๆที่อยู่ด้านในนะครับ ไม่มีผลกระทบ ไม่เกิดความเสียหายนั่นเองนะครับ แล้วก็กำลังวัตต์ที่ให้นะครับ เอ้ย กำลังแอมป์ที่ให้นะ ให้มาที่ แปดสิบ แอมป์นะครับ ซี ซี เอ สูงถึง แปดร้อย ซี ซี เอ นะ ก็เรียกว่าแบตให้เป็นตัวท็อปมาเลยนะครับ แบตตัวนี้นะ เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่ ลูกเป็นหมื่นนะ ตัวนี้นะครับ Ford ให้มาเลย หมื่นสอง หมื่นสาม นะครับ มีแน่ๆอยู่ที่ยี่ห้อ ประกันของตัวแบต Ford ก็ให้มานะ หนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ประกันของตัวเครื่องยนต์เนี่ยเพิ่มให้เป็น ห้า ปีจาก สาม ปีนะให้เป็น ห้า แล้วก็ระยะกิโลจาก หนึ่งแสน กิโลให้เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับนี่คือประกันที่เพิ่มเข้ามาในเรื่องของรถ Ford นะแล้วก็ระบบความความเย็นต่างๆแอร์นี่เย็นมากๆเพราะว่าจุดที่ให้ความเย็นเนี่ย Ford ย้ายมาอยู่ฝั่งขวาในการดีไซน์นะส่วนที่เกิดความร้อนและเทอร์โบต่างๆนะครับหม้อน้ำต่างๆก็อยู่ฝั่งซ้ายไปงั้นการทำงานในเรื่องของระบบความเย็นของ Ford นะครับใน NEXTGEN เนี่ยขึ้นชื่อลือชาว่าหนาวหนาวสุดๆเลยนะครับเรียกว่าเปิดแค่เบอร์หนึ่งแล้วหรี่สุดๆก็ยังหนาวอยู่ดีอันนี้คือเครื่องยนต์นะครับของตัว Ford Sport นะในรุ่น NEXTGEN นะครับ โอเค จุดต่อไปมีการเปลี่ยนก็คือกระจังหน้าตัวฮิตอยู่แล้วนะครับออก Ford ไป gen นี้นะเรียกว่าถ้าไม่แต่งหน้า วี หก นะครับเรียกว่าเขาเรียกว่าเอาไปเลยนะครับตัวนี้ก็ใส่มาแล้วนะครับเป็น ฟอร์ด นะครับสีดำล้วนนะแล้วก็ใช้ไฟสิวนะครับสีส้มสามจุดอย่างที่เห็นนะครับก็มอบความสวยงามนะแล้วก็ตัดกับตัวรถสีขาวเป็นอย่างดีนะครับไฟหน้าเนี่ยเป็น แอล อี ดี มีระบบเปิดปิดออโต้ให้ Daytime Running Light มีมาให้หมดนะครับแล้วก็ใส่ที่ครอบไฟหน้าสีดำเข้าไปสองฝั่งเพื่อให้รับกับตัวกระจังนั่นเองนะครับถ้าสังเกตมองมาดีไซน์มันก็จะเข้ากันกับตัวกระจังหน้าแล้วก็ในเรื่องของด้านล่างนะครับเอกลักษณ์ของตัวรุ่นสปอร์ตเนี่ยตัวนี้นะครับมันจะเป็นสี Meteor Grey นะครับ ตัดกับตัวสีบรอนซ์นะถ้าคางแบบนี้มาถึงปุ๊บนี่คือรุ่นสปอร์ตแน่ๆนะครับสังเกตง่ายๆในรุ่นของ NEXTGEN แล้วก็ด้านใต้ก็จะมีห่วงลากจูงสองจุดนะครับให้จากโรงงานลากจูงได้จริง สามจุดห้า ตันไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะแล้วก็พร้อมระบบเปิดปิดออโต้ด้วยนะครับตามรัศมีวงเลี้ยวก็ช่วยให้ลูกค้าในเวลาออกต่างจังหวัดนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทางชนบทก็ช่วยเพิ่มแสงในมุมต่ำให้การขับขี่นั้นง่ายมากขึ้นด้วยนะครับมาดูด้านข้างกันด้านข้างก็มีการใส่คิ้วล้อนะครับหมุดเงินขนาดหกนิ้วใส่เข้ามาแล้วก็มีการยกเพิ่มสองนิ้วนะครับยกตัวรถเพิ่มสองนิ้วช่วงล่างปีกนกต่างๆนะครับตัวลูกหมากใช้ของเดิมของตัวรถในรุ่นสปอร์ตเนี่ยตัวโช้คอัพเนี่ยเป็นรุ่นเป็น monotube แล้วนะครับ Ford ใช้ monotube ให้ในรุ่นสปอร์ตนะปีกนกดีไซน์ใหม่นะสังเกตว่ามีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะครับเนี่ยเทียบกับมือผมของ gen ที่แล้วนี่เล็กกว่านี้เยอะนะครับ gen นี้ให้ปีกนกที่ใหญ่งั้นการขับขี่ในตัวรุ่นเดิมของตัวรถเนี่ยก็ทำงานได้อย่างดีอยู่แล้วนะครับมีการอัปเกรดในเรื่องของล้อนะอันนี้ลูกค้าขออัปเกรดเดิมของตัวสปอร์ตเนี่ยเป็น Max แปดนะรุ่นนี้ลูกค้าเปลี่ยนไปขอเป็น Max ยี่สิบ ครับใช้เป็น ยี่สิบ ไรดาวออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่ แล้วก็ใช้กับยาง Cosmic อาร์ ที นะครับตัวนี้เป็นยาง Oversize เบอร์ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ การอ่านเบอร์ Oversize เนี่ยสามสิบสาม ก็คือตั้งแต่จุดต่ำสุด แตะพื้นเลยถึงสูงสุดนะครับตัวนี้สามสิบสามนิ้ว สิบสองจุดห้า ก็คือตัวหน้ายางนะครับความกว้างตัวนี้ สิบสองจุดห้า ก็ตีง่ายๆหนึ่งฟุตหนึ่งไม้บรรทัดเนี่ยมาสิบสองนิ้วเนาะจุดห้าก็เกินไปนิดนึงนี่คือรัศมีของตัวหน้ายางแล้วก็ อาร์ ยี่สิบ ตัวท้ายนะครับก็คือรัศมีของวงล้อ ความกว้างที่ใช้ในการรัดกับตัวแม็กยี่สิบนั่นเองนะครับนี่คือการอ่าง oversize แล้วก็ตัวนี้เป็นยาง อาร์ ที นะครับของตัวดอกยางเนี่ยมันก็จะห่างใกล้เคียงกับตัว เอ็ม ที นี่แหละเน้นเป็นยางลุยนะครับถ้าขับในถนนเขาเรียกว่าถนนดำนะครับก็จะมีเรื่องของเสียงที่เข้าในตัวรถเนี่ยมีมาเป็นธรรมชาติเลยสำหรับลูกค้าที่เรื่องดอกยางแบบนี้นะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับในเรื่องของเสียงที่เข้ามาแต่ก็ได้ในข้อดีของการลุยนะครับสายลุยสายออฟโรดยังไงก็ต้องเป็นยางแบบนี้เพราะการขับขี่ก็จะลุยได้มากกว่ายางเดิมที่ติดมากับตัวรถนั่นเองอ่ะนี่คือเรื่องของช่วงล่างนะครับถัดมาเรื่องของดีไซน์ต่างๆนะกระจกก็เป็น Meteor Grey นะครับพร้อมไฟ เลี้ยวที่กระจกข้างนะครับที่เป็น แอล อี ดี นะติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วก็ใส่คิ้วกันสาดนะครับใส่ข้อมือเปิดเข้าไป มือเปิดประตูต่างๆนะครับก็จะเป็นสีนี้ทั้งหมดเลยนะเอกลักษณ์ของสปอร์ตนะครับตัวสีนี้แล้วก็บันไดข้างนะครับเป็นสีดำติดลายสติกเกอร์นะครับรูปเสือเข้ามาไล่ยาวมาเลยนะครับเป็นกราฟิกที่ตัดกับตัวรถสีขาวนะกับสติกเกอร์สีดำก็เข้ากันได้ดีมากๆนะครับ มาถึงด้านท้าย ท้ายตัวรถเนี่ยเป็น แอล อี ดี นะครับไฟหรี่ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี ไฟถอยไฟเลี้ยวเป็นฮาโลเจนนะครับโคมแบบนี้ติดข้อไฟท้ายเข้าไปเพิ่มมิติให้กับโคมไฟท้ายมากขึ้น แล้วก็กันชนท้ายจากโรงงานนะครับติดตั้งมาเรียบร้อยไฟส่องป้ายทะเบียนแล้วก็สีของตัวกันชนท้ายเหมือนเดิมเอกลักษณ์ของสปอร์ตนะครับมองมา Next Generation แบบนี้รุ่นสปอร์ตแน่นอน แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ที่ตัวมือเปิดตัวนี้นะครับโลโก้ขนาดใหญ่มาพร้อมกล้องมองหลังแล้วก็มีอะคริลิกสีดำสปอร์ตติดตั้งมาจากโรงงานนะครับลายปั๊มของตัว Ranger ในปีนี้จะเป็นยุบเข้าไปแบบนี้เป็นแบบ สาม ดี นั่นเอง แล้วก็ตัวฝากระบะท้ายนะในรุ่นสปอร์ตนะครับมีตัวเขาเรียกว่า Easy Lift นะก็คือช่วยผ่อนแรงนะครับแบบนี้ นะฮะไม่ได้หนักอะไรมากมายเลยนะครับในการใช้งานก็คือว่าใช้งานมือเดียวแบบนี้ได้เลยนะครับช่วยผ่อนน้ำหนักได้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของตัว ฝากระบะท้ายนั่นเองแล้วก็มีจุดตัวนี้นะครับตัว C ยึดอุปกรณ์นะครับแผ่นไม้บรรทัดเวลาสำหรับสายทำงานนะครับก็จะมีตัวนี้ยาวให้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบเซนนะเอาตัว C มาจับชิ้นงานนะครับงานไม้งานอลูมิเนียมต่างๆงานกระจกก็สามารถเป็นรถที่ท่องเที่ยวไปด้วยนะครับทำงานไปด้วยได้กับรุ่น Next Generation นะฝากระบะท้ายก็จะมีเขาเรียกว่ามีขนาดที่กว้างขึ้นนะครับรองรับพาเลตไม้มาตรฐานทำงานขนของเข้าแมคโครนะไปแมคโครสายขนของเลยนะครับก็ใส่พาเลตไม้แล้วก็ยกขึ้นรถเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลามาเรียงสัมภาระด้านท้ายกระบะนะครับนี่คือ Next Generation ในปีนี้ที่เพิ่มมาในเรื่องของฝากระบะท้ายนะครับ อ่ะตกแต่งรอบๆไปแล้วเดี๋ยวไปดูภายในกันครับ ภายในของรุ่นสปอร์ตได้เป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะฮะรุ่นสปอร์ตได้เบาะหนังแล้วก็แผงประตูเนี่ยพวกนี้ soft touch ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังเดินด้วยด้ายสีเทาตัวเบาะเองก็เป็นเบาะหนังเดินด้ายสีเทาเหมือนกันนะครับแอร์แบ็กตัวรถเนี่ยมีหกลูกแล้วก็ แอร์ด้านหลังมีให้นะครับสองช่องซ้ายขวานะ เลือกปรับซ้ายปรับขวาได้ แล้วก็มาพร้อมกับที่ชาร์จ ดี ซี นะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดนะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนั่นเอง มาดูด้านหน้ากันครับ ด้านหน้าแผงควบคุมตัวนี้นะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลย กระจกปรับไฟฟ้า ล็อกไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้าใช้ไฟฟ้าควบคุมหมด แล้วก็ สอง คู่หน้านะครับ ผู้ขับขี่กับผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ย เรียกว่าเป็นแบบ auto one touch down ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกประตูซึ่งเกี่ยวโยงกับตัวล็อกฝาถังน้ำมันด้วย จะเติมน้ำมันก็ปลดล็อกประตูครับ ฝาถังน้ำมันก็สามารถที่จะเติมได้นั่นเอง เรื่องของระบบไฟก็อยู่ตรงนี้นะครับ เปิดปิดตรงนี้เป็นออโต้ทุกครั้งที่สตาร์ทรถจะมาหยุดที่ตัว A ตัวนี้ก็คือเป็นไฟออโต้ให้ทุกครั้งนะครับ ก็หมดกังวลเรื่องของการลืมเปิดไฟลงอุโมงค์ต่างๆนะครับ มันมืดมันเสร็จปุ๊บรถมีเซ็นเซอร์หน้ารถก็เปิดไฟให้เองเลยนะครับ มีความปลอดภัยให้นั่นเอง แล้วก็ยังปรับระดับของตัวไฟหน้าได้อีก สี่ ระดับนะให้ตัวกลมๆตัวนี้นะครับ ใช้ในเวลาปุ๊บบรรทุกหน้าเชิดนะครับ หรือว่าเราจอดติดไฟแดงเนี่ยแล้วรถข้างหน้าเราเป็นรถเก๋งเตี้ยๆแล้วไฟมันไปเข้ากระจกเขานะ เราก็สามารถปรับเพื่อหลบ ไฟไม่ให้รบกวนคนขับขี่ด้านหน้าได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเพิ่มความสว่างของตัวหน้าจอกลางแล้วก็ display หน้าปัดเรือนไมล์นั่นเองนะครับ ระบบสตาร์ทเป็น push start แล้ว พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย power นะ multi function ด้วยนะครับพวงมาลัย power ก็คือช่วยผ่อนแรงนะครับ ขับง่ายในความเร็วต่ำนะ ผู้หญิงก็ขับได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงก็มีความเสถียรมีความมั่นคงนะครับพวงมาลัยไม่วูบวาบนะ ตัวนี้เซ็ตมาดีมากๆในรุ่น NEXTGEN หน้าจอกลางนะครับที่เห็นนี่หน้าจอสีเต็มๆนะครับ ฟอร์ดให้แบบนี้นะ แปด นิ้วหน้าจอสีเป็นภาษาไทยนะครับ สังเกตได้ง่ายมีความสวยงามมากๆ ถัดมาที่ตัวหน้าจอกลางนี่คือทีเด็ดในปีนี้อีกหนึ่งจุดเลยนะครับ หน้าจอตัวนี้ก็เป็นขนาด สิบ นิ้วนั่นเองนะ Sync โฟร์ เอ นะครับ เทคโนโลยีใหม่จาก Ford รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ ไม่ต้องใช้สายแล้ว ตัวนี้ก็เชื่อมต่อแบบไร้สายได้เลย มีการทำงานคู่กับ Ford Pass นะ ตรวจสอบรถว่ารถอยู่ที่ไหนสั่งล็อกรถปลดล็อกรถ สตาร์ทรถจากระยะไกลผ่านแอปพลิเคชันมือถือนะครับ เรียกว่าควบคุมรถผ่านระยะไกลได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับ ได้แอร์ออโต้แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาอีกต่างหากนะครับ ขวาจะหนาวซ้ายจะร้อนนะครับ ชอบหนาวชอบร้อนไม่เหมือนกัน ก็ไม่ต้องตีกันบนรถ NEXTGEN นะ เลือกอุณหภูมิที่ตัวเองต้องการได้เลย มาถึงในเรื่องของการชาร์จนะครับ ชาร์จไฟด้านล่างนะครับ ลงมาก็จะเห็นเลยว่ามีตัว Wireless Charge นะครับ มือถือรุ่นใหม่รองรับ Wireless Charge ใช้กับตัวนี้ได้เลย เป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดรถให้เลยนะ ส่วนใครที่ไม่ใช้นะครับ ก็มี Type C Type A ให้นะครับ สอง จุด รองรับทุกอุปกรณ์แน่นอนนะครับ คู่ให้ทุก Type แล้วทั้ง A และ C นะนี่หมดกังวลไม่ได้เลย แล้วก็ตัวรถมีการปรับโหมดนะครับ ตัวรถได้อีก สี่ โหมดนะ ในการขับขี่นะครับ มีโหมดมาตรฐานนะ โหมดปกติ โหมดประหยัดน้ำมันนะครับ โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่น ให้เลือกได้ใช้งานในเรื่องของการขับขี่ได้สะดวกสบายมากขึ้นครับ กระจกมองหลังนะครับ ตัวนี้รุ่นสปอร์ตได้เป็นตัวตัดแสงออโต้นะครับ เป็นกระจกตัดแสงออโต้ แล้วก็ข้างกระจกเนี่ยสังเกตว่าจะมีเป็นตัว Type A อยู่ ก็ไว้เสียบชาร์จไฟนะครับ อุปกรณ์ในเรื่องของการติดกล้องบันทึกหน้ารถนั่นเองนะครับ ผู้หญิงก็ติดกล้องได้ง่ายๆนะ ซื้อสายชาร์จเข้ากล้องที่เป็น Type A มาสั้นๆนะครับ แปะกล้องแล้วก็ใช้งานได้เลยนะ ไม่ต้องไปจ้างช่างเดินสายอีกแล้ว อ่ะ นี่คือภายในนะครับ รุ่นสปอร์ต ระบบต่างๆนะครับ ตัวเบาะ ปรับให้ หก ทิศทางนะครับ ได้หมดเลย ตัวสปอร์ตนะครับ ราคา เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะ แล้วก็มีสีพิเศษพวกสีส้มนะครับ ก็เพิ่มอีก หมื่น บาทในเรื่องของราคาค่าสี ลูกค้าที่สนใจนะครับ อยากออกรถฟอร์ดกับก๊อฟนะครับก๊อฟเป็นเซลล์ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ก็โทรติดต่อก๊อฟได้ครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ นะครับ ปรึกษาเรื่องของไฟแนนซ์นะครับ เรื่องของการออกรถการเตรียมเอกสารต่างๆนะครับ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะดูแลลูกค้าให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายไฟแนนซ์ผ่านนะครับ สนใจการแต่งอุปกรณ์ตกแต่งเสร็จส่งรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับ หรือมีข้อสงสัยอื่นๆสนใจรถรุ่นอื่นอยากซื้อ Ford นึกถึงกอล์ฟตะวันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับกับตัวสปอร์ตตัวนี้ครับ สวัสดีครับ